สวัสดีค่ะแจนนะคะ จากที่รอบที่แล้วเนี่ยนะคะแจนไปหาคุณหมอมาล่าสุดเนี่ยก็คือตอนที่ตั้งครรภ์ได้แปดสัปดาห์ใช่ไหมคะแล้วคุณหมอก็นัดถัดมาอีกห้าอาทิตย์ค่ะก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะสิบสามสัปดาห์แล้วล่ะค่ะการเข้าไปพบคุณหมอรอบนี้เนี่ยนะคะรอบนี้สิบสาม week เนอะก็คุณหมอก็จะไม่ได้อัลตราซาวน์นะคะเพราะว่าแจนอัลตราซาวน์ไปแล้วตอนหก week กับแปด week นะคะซึ่งครั้งนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้อัลตราซาวน์นะคะแต่คุณหมอเขาก็จะให้ไปนอนบนเตียงค่ะแล้วคุณหมอเขาก็จะฟังเสียงหัวใจลูกนะคะว่าลูกของเราเนี่ยนะคะมีการเต้นของหัวใจเนี่ยปกติหรือเปล่านะคะแล้วก็ดูว่าระดับมดลูกเราอยู่ตรงไหนนะคะหน้าท้องขยายออกมาใหญ่ขนาดไหนแล้วนะคะซึ่งคุณหมอก็บอกว่าอุ้ยท้องก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะคะซึ่งแจนก็สังเกตจากตัวเองจริงๆว่าตัวเองแบบเริ่มมีพุงน้อยๆออกมาแล้วนะคะซึ่งไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะเพราะว่าเราอ่ะกินอะไรไม่ได้เลยกินอะไรก็แบบอ้วกออกมาหมดเลยนะคะแต่ว่าหน้าท้องก็ขยายขึ้นนะคะตามการเจริญเติบโตของทารกอะเนอะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของวิตามินค่ะเพราะว่าหลังจากที่เราเนี่ยนะคะกินโฟลิกมาตั้งแต่ก่อนตั้งท้องใช่ไหมคะจนกินมาเรื่อยๆจนครบสิบสองสัปดาห์เนี่ยนะคะพออาทิตย์นี้นะคะสิบสามสัปดาห์คุณหมอก็มีการเปลี่ยนวิตามินค่ะเป็นมาให้กินสองตัวนี้แทนนะคะ โอเลเฟอร์กับช็อคแคปค่ะตัวโฟลิกเนี่ยก็คือให้หยุดทานไปเลยนะคะโอเลเฟอร์กับช็อคแคปเนี่ยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นธาตุเหล็กค่ะนี่ข้างในนะคะมันจะเป็นเม็ดสีแดงๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นะคะส่วนช็อคแคปอันนี้เนี่ยนะคะเป็นแคลเซียมค่ะข้างในจะเป็นเม็ดสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่ นี่นะคะ ทั้งสองตัวนี้นะคะให้เรานะคะทานวันละหนึ่งเม็ดค่ะโดยจานะส่วนใหญ่ก็จะแบบทานหลังข้าวเช้านะคะอย่างละหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็สองตัวนี้มันจำเป็นค่ะเพราะว่าช่วงนี้ตัวอ่อนกำลังเจริญเติบโตใช่ไหมคะเขาก็จะดูดพวกแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กจากร่างกายของเราเข้าไปนะคะเราก็เลยต้องทานพวกนี้เสริมเข้าไปค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จันได้ทำในวันนี้นะคะตอนที่อายุครรภ์ครบสิบสามสัปดาห์แล้วเนี่ยก็คือการตรวจ nifty นั่นเองค่ะการตรวจ nifty เนี่ยนะคะก็คือการเจาะเลือดค่ะเพื่อไปคัดกรองนะคะหาความผิดปกติทางพันธุกรรมค่ะหรือว่าการหาว่าโครโมโซมคู่ไหนนะคะของทารกนะคะที่มีความผิดปกติบ้างค่ะอย่างที่แจนไปฝากครรภ์เนี่ยนะคะคุณหมอเขาก็จะบอกค่ะว่าเรานะคะสามารถตรวจ nifty ได้ทั้งหมดสองแบบค่ะแบบแรกเนี่ยนะคะก็คือเขาจะตรวจแค่ห้าคู่โครโมโซมหลักนะคะก็คือโครโมโซมคู่ที่สิบสาม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด X แล้วก็ Y ค่ะคือห้าคู่โครโมโซมหลักนี้นะคะเขาจะเน้นตรวจหาความผิดปกติที่พบได้บ่อยค่ะเช่นพวกโรคดาวน์ซินโดรมนะคะเอ็ดเวิร์ดซินโดรมพาทัวซินโดรมหรือว่าความผิดปกติทางโครโมโซมทางเพศค่ะกับอีกแบบนึงเนี่ยนะคะก็คือการตรวจโครโมโซมนะคะครบทุกคู่เลยนะคะซึ่งแจนก็เลือกแบบนี้นะคะเพราะจะรู้สึกว่าไหนๆจะตรวจแล้วทั้งทีนะคะก็ตรวจให้มันครบๆไปเลยนะคะเวลาที่เราตรวจ nifty เนี่ยนะคะก็คือคุณพยาบาลเขาจะเจาะเลือดของเราไปนะคะแล้วก็ส่งไปที่แลบเมืองนอกค่ะแล้วหลังจากนั้นแลบนะคะเขาก็จะวิเคราะห์ผลค่ะแล้วก็ส่งกลับมาให้เรานะคะซึ่งตอนที่เราเจาะเลือดเนี่ยก็ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารนะคะสามารถเจาะเลือดได้เลยค่ะซึ่งค่าใช้จ่ายนะคะในการตรวจ nifty เนี่ยนะคะถ้าเลือกแบบเต็มสกรีนแบบแจนนะคะวันนั้นแจนจ่ายไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็คือรวมค่าแพทย์นะคะ ตอนตรวจแล้วนะคะ ซึ่งปกติค่าแพทย์ของแจนจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าไม่ได้อัลตราซาวด์เนอะ ซึ่งพอหักลบกันนะคะ ค่าตรวจ nifty เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะเลือกแบบแรกนะคะ ที่คัดกรองโครโมโซมแค่ ห้า ตัวหลักนะคะ อันนั้นคุณหมอบอกว่าค่าใช้จ่ายก็จะถูกกว่านะคะ เพราะว่าตัวนั้นนะรู้สึกว่าจะส่งแลบไทยนะคะ น่าจะเป็นแลบของจุฬาค่ะ ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน หรือว่า แปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ อันนี้นะคะ คุณแม่ก็ลองปรึกษากับคุณหมอที่ฝากครรภ์ได้นะคะ ว่าที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกที่คุณแม่ฝากครรภ์อยู่นะคะ มีแพ็กเกจในการตรวจ nifty แบบไหนบ้าง แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าการตรวจ nifty จำเป็นไหมนะคะ คุณหมอเขาก็จะบอกว่าจำเป็นมากๆนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่อยู่ใน สาม กลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มแรกเนี่ยนะคะ ก็คือคนที่มีอายุเกิน สามสิบห้า ปีแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งครรภ์ค่ะ กลุ่มที่สองเนี่ยนะคะ ก็คือคุณแม่ที่อาจจะอายุยังไม่ถึง สามสิบห้า ปีนะคะ แต่ว่าในคนในครอบครัวเนี่ยมีประวัตินะคะ ที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมค่ะ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยนะคะ ก็คือคุณแม่ที่เคยตั้งครรภ์นะคะ แล้วทารกในครรภ์นะคะ มีความผิดปกติทางพันธุกรรมมาค่ะ สามกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ จะถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงค่ะ ซึ่งคุณหมอนะคะ เขาก็จะบอกว่าจำเป็นที่จะต้องตรวจ nifty นะคะ เพื่อหาค่ะ ว่าทารกในครรภ์เนี่ยมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ เราจะได้รู้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ใน สาม กลุ่มนี้เนี่ยนะคะ คุณหมอเขาก็จะไม่ได้บังคับให้ตรวจ nifty นะคะ แต่ว่าเขาก็จะแนะนำค่ะว่าถ้าตรวจได้นะคะ ก็ดีนะคะ ถ้าเราแบบว่าไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรในการตรวจนะคะ ก็จะแนะนำให้ตรวจมากกว่าค่ะ อย่างแจนนะคะ ไปถามแบบเพื่อนๆพี่ๆหรือคนรู้จักนะคะ ที่เขาเคยผ่านการตั้งครรภ์มาก่อนนะคะ ทุกคนก็ตรวจหมดเลยนะคะ เพราะว่าการตรวจเนี่ยมันก็ทำให้เราสบายใจไปในระดับหนึ่งนะคะ พอผลออกมาบอกว่าเรามีความเสี่ยงต่ำนะคะ ทารกในครรภ์ไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะมีโรคทางพันธุกรรมอะไรนะคะ เราก็จะได้ตั้งท้องต่ออย่างสบายใจนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดเจอว่าเรามีความเสี่ยงนะคะ ก็จะได้ปรึกษากับคุณหมอค่ะ ถึงวิธีการรับมือถัดไปนะคะ ว่าควรจะทำยังไงต่อไปค่ะ หลังจากที่คุณพยาบาลเจาะเลือดเราไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ ในการรู้ผลค่ะ เพราะว่าเขาต้องส่งไปที่แลบเมืองนอกใช่ไหมคะ ในการตรวจค่ะ ยิ่งช่วงนี้มีโควิดนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการ delay บ้างล่าช้าบ้างอะไรแบบนี้นะคะ จะบอกเผื่อไว้ก่อนค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์เดียวเองค่ะ สักแบบ เจ็ดแปด วันนะคะ คุณพยาบาลก็โทรมาบอกผลแล้วค่ะว่าคุณแม่คะรู้ผลแล้วนะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะ แล้วก็ทารกในครรภ์นะคะ มีความเสี่ยงต่ำนะคะ ก็สบายใจนะคะ หมดกังวลไปได้ค่ะ ซึ่งการตรวจ nifty นะคะ โบนัสอีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้นะคะ ก็คือเราจะได้รู้เพศลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณพยาบาลเขาก็จะถามก่อนนะคะว่าเออแล้วก็ทราบเพศลูกด้วยนะคะ ไม่ทราบคุณแม่อยากจะรู้หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าก็จะมีแม่ๆบางคนนะที่เขาอาจจะแบบอยากจะลุ้นนะคะ ตอนอัลตราซาวด์หรือว่าตอนแบบน้องคลอดออกมาเลยนะคะ แต่ว่าจานนี้แบบอยากรู้มากนะคะ เพราะว่าจานแบบอยากจะเตรียมตัวก่อน อยากจะนู่นอยากจะนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบอยากรู้ค่ะ อยากรู้ค่ะ บอกมาได้เลยนะคะ ซึ่งวันที่รู้ผลเนี่ยนะคะ ถัดไปอีก สองสาม วันเนี่ยก็จะเป็นวันครบรอบแต่งงานของแจนกับพี่เบียร์พอดี พอจะรู้ผลนะคะ ก็เลยทำแบบ surprise box เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ ให้พี่เบียร์ได้ตื่นเต้นค่ะ เขียนว่าอะไรป๊าป๊า
เฮ้ย Baby girl รู้ผลแล้วเหรอ
ใช่
เย
ได้ลูกผู้หญิง
้
ใช่แล้วค่ะท้องคนนี้นะคะแจนก็ได้ลูกสาวมาอีกหนึ่งคนค่ะกลายเป็นลูกสาวสองเลยนะคะก็ถือว่าสมใจนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยแจนก็ถ้าถามลึกๆกันเนอะแจนนะก็อยากได้ลูกที่แบบเป็นเพศเดียวกันนะคะทั้งสองคนเพราะว่าแจนนะรู้สึกว่าถ้าเขาเป็นเพศเดียวกันนะคะคือแบบหญิงหญิงหรือว่าชายชายแบบนี้เขาจะโตขึ้นมาแล้วเขาจะสนิทกันกว่านะคะเพราะว่าเขาก็จะมีแบบ common interest ที่คล้ายๆกันนะคะมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันมีเรื่องที่แบบคุยกันแล้วมันคลิกนะอย่างครอบครัวแจนเนี่ยคุณแม่ก็มีลูกสาวสองคนนะคะมีแจนกับน้องสาวอีกคนหนึ่งเนี่ยซึ่งโตขึ้นมาก็แบบสนิทกันมากนะคะแล้วก็รักกันมากมีอะไรก็แบบคุยกันได้แทบทุกเรื่องนะคะแจนก็เลยรู้สึกว่าแบบเออถ้าเรามีลูกที่เป็นเพศเดียวกันแบบนี้นะคะเหมือนครอบครัวเราเหมือนแจนกับเมย์อย่างเงี้ยพอโตขึ้นมาเขาก็น่าจะแบบสนิทกันแล้วก็รักกันดีนะคะก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นค่ะก็แบบดีใจมากนะคะที่สุดท้ายแล้วก็ได้ลูกสาวสองคนมานะคะสมใจแล้วล่ะค่ะเอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะแจนก็มาอัปเดตกันสั้นๆประมาณนี้เนอะซึ่งรอบถัดไปนะคะคุณหมอก็จะนัดถัดไปอีกห้าสัปดาห์ค่ะตอนสิบแปดวีคนะคะเดี๋ยวตอนนั้นเรามาดูกันค่ะว่าน้องนะคะจะมีพัฒนาการยังไงบ้างค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะแจนก็ขอตัวไปก่อนนะคะถ้าใครนะคะชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะแจนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Messy Kids at Home ให้ด้วยนะคะแล้วคราวหน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ